สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างใน สิบห้า วันแรกของเดือนสิงหา มาดูกันนะคะ ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็ขอ Happy Birthday นะคะ ขอให้ท่านพบความสุข พบความสำเร็จนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันสั้นๆค่ะ ใครที่ไม่ทราบราศีนะคะ ใต้คลิปมีคำอธิบายทุกคลิปนะคะโอ้ชาวกรกฎคะช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ อืมสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่หนึ่งอยู่ไกลกัน หรือสองคุณอาจจะต้องมีเรื่องราวของการตัดสินใจนะคะ การเดินทางไกล หรือแม้แต่กระทั่งว่าทำงานไกลนะคะทำให้คุณอืมรู้สึกว่ากังวลนะคะ กังวลครอบครัวนะคะ กัง- กังวลคนรอบข้างอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ หรือในกรณีบางท่านอยู่ไกลกันนะคะ ในกรณีบางท่านเพราะว่าคุณอาจจะไปได้ไปทำงานไกลแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวล หรืออยู่ดีๆนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงงานนะคะ ตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลในเรื่องของเอ่อความเป็นอยู่ของครอบครัวได้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็เห็นว่าถ้าท่านใดมีการเปลี่ยนแปลงงานก็ย่อมหมายถึงว่าถึงเวลาแล้วของชาวกรกฎที่คุณจะต้องมาทำอะไรเป็นตัวของตัวเองนะคะ หรือมาจับธุรกิจค้าขายของตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้ ชาวกรกฎคะ เอ่อ เรื่องของภายในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะอืมมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไม่ท่านก็คนในครอบครัวท่านนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องให้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึง อาจจะเครียดคิดมาก หรือมีใครในบ้านนะคะ อาจจะรู้สึกได้ว่า อืม เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ เท่าที่มองก็น่าจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับช่องทางการหาเงินของท่าน ส่วนกรกฎท่านที่ มีประเด็นค่ะนะคะกรกฎท่านที่มีประเด็นเราก็เชื่อว่าบางท่านนะคะต้องบอกก่อนว่าบางท่าน บางท่านเคยอยู่กินกัน นะคะเคยเป็นครอบครัวกันก็อาจจะย่อมหมายถึงว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังอยู่ในช่วงวิตกกังวลหรืออยู่ในช่วงที่คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมนะคะนี่คือสำหรับคนที่เคยอยู่กินกันแล้วเป็นสำหรับคนที่มีประเด็นด้วยนะคะส่วนท่านใดที่ไม่เคยอยู่เออไม่เคย ไม่มีเรื่องราวของนิติกรรมนิตินัยก็อาจจะหมายถึงว่าคุณจะตัดสินใจแล้วล่ะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะคุณอาจจะไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คุณเลือกที่จะจบละนะคะเลือกที่จะจบแล้วคุณรู้สึกว่า คุณยื้อมานานแล้วด้วยนะคะพร้อมละตอนนี้ตัวเองอะนะคะอยู่ในห่วงของคนที่อืมอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะไปไหนไกลๆเลยนะคะอยากจะหลุดพ้นวงโคจรเดิมๆเลยอารมณ์เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆอะไรประมาณนั้นจะได้ไม่ต้องมานั่งเห็นอะไรเดิมๆนะคะเราก็เห็นว่าคุณก็น่าจะตัดสินใจแล้วล่ะนะคะส่วนท่านใดที่จบมาแล้วก็ย่อมหมายถึงว่าโอกาสในชีวิตของคุณนะ เอ่อ เป็นโอกาสนะคะเป็นโอกาสที่คุณจะเลือกตัดสินใจเลือกเลือกเริ่มต้นใหม่ละนะคะเลือกมองหาเป้าหมายความสุขความสำเร็จอย่างอื่นมาทดแทนนะคะคือเอาง่ายๆคือคุณน่ะ อยากก้าวออกอยาก move on นะคะ อยากทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ตัวเองอ่ะหลุดพ้นจากอารมณ์ความรู้สึกเดิมๆนะคะนี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะเขาคุณอาจจะรับรู้ได้อ่ะหรือคุณอาจจะรู้อ่ะโอ้ผลสรุปสุดท้ายแล้วเขาเห็นแก่ตัวกับคุณไม่ว่าเรื่องอะไรก็เรื่องหนึ่งหรือไม่ว่าการกระทำของเขาส่อเขาชนิดที่ว่าค่อนข้างจะออกแนวเห็นแก่ตัวนะคะ โอเคทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เขาคนนั้นของชาวกรกฎนะคะจะเป็นยังไงบ้าง มันมีเรื่องราวของการบล็อกการเทกันอะนะคะมันมีเรื่องราวของการบล็อกเลยการเทกันเลยหรือการแสดงอารมณ์นิสัยที่ เห็นแก่ตัวก้าวร้าว นะคะหรือความคำพูดคำจานะคะมันส่อแววอะนะคะคำพูดคำจามันส่อแววว่า อืม ไม่ ไม่อดทนนะคะไม่อดทนแล้วก็ไม่สนใจใยดีด้วยนะคะเราเห็นว่าเขาก็ตัดสินใจจริงๆนะคะหรือเขาและคุณนั่นแหละค่ะสองฝั่งนะคะตัดสินใจแล้วล่ะว่าเออ มันจบนะคะแล้วเราก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันทนทนกันมาสักพักแล้วยื้อกันมาสักพักแล้วนะคะตัวเขาเองเขาอาจจะคิดว่าเขาอยากจะไปได้ดีในชีวิตของเขาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาคิดอยู่นะคะตอนที่เขา เลือกตัดจบกับคุณนะคะเขาก็อาจจะคิดว่าเออก็ในเมื่อมันขี้เกียจยื้ออ่ะมันเบื่อมันเซ็งมันมีปัญหาก็จบไป ง่ายๆจบไปดื้อๆดีกว่านะคะตรงนี้ นี่แหละค่ะคือทำให้เป็นสาเหตุที่ว่าชาวกรกฎคุณอยากจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจอะว่าอืมฉันก็อยากจะมีทางออกให้กับตัวเองนะคะอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองละนะคะก็ในเมื่อทนยื้อไปแล้วมันมีแต่เรื่องของการระแวงกันมีแต่เรื่องราวของการที่แบบว่ามานั่งคอยวิตกกังวลกันนะคะอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีแต่เรื่องราวเกี่ยวกับความรู้สึกทางใจของคุณอะนะคะมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่หม่นหมองนะคะคิดมากเครียดก็ต่างคนเรามองว่าต่างคนก็เลือกที่จะต่างต่างจบนะคะตรงนั้น ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความในใจของ กรกฎเลยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของชาวกรกฎคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่เลยนะกับความรักครั้งนี้นะคะหรือคุณอาจอาจจะตัดสินใจแล้วแหละว่า คุณไม่ต้องการไปเป็นส่วนเกินชีวิตใครถ้าเขาคิดว่าคุณเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขานะคะหรือ คุณไม่ต้องการให้ใครในที่นี้นะคะในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะมีส่วนเกินเข้ามานะคะเราก็เลือกเราก็เห็นว่าคุณก็เลือกตัดสินใจจริงๆแหละการจบครั้งนี้นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจริงๆที่หนึ่งอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคุณต้องก้าวข้ามผ่านนะคะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ความโศกความเสียใจนะคะความล้มเหลวอันนั้นคือคุณต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าชาวกรกฎนับจากนี้ไปนะคะนะคะใจของคุณน่ะ ใจของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆเลยคือหนึ่งชีวิตของคุณคุณอาจจะต้องรู้สึกได้ว่าคุณจะต้องได้ดีกว่านี้ถ้าใครมีใครคนใหม่เข้ามาก็ต้องหมายถึงว่าต้องให้ได้ดีกว่า ที่ผ่านมานะคะชาวกรกฎในหลายๆท่านตัดสินใจ นะคะ เอ่อ ไปไกลๆด้วยนะคะบางท่านนะคะหลายๆท่านด้วยนะคะที่ว่าตัดสินใจแล้วไปไกลๆดีกว่าหนีจากแวดวงเดิมๆหนี จากอะไรที่ว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะที่จะมานั่งมองเห็นอะไรเดิมๆนึกถึงอะไรเดิมๆอะไรประมาณนั้นนะคะเราเชื่อว่าในหลายๆท่านเนี่ย ถึงขั้นที่แบบว่าบางคนนะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะคะการตัดสินใจของคุณน่ะนะคะตรงนี้ ส่วนท่านใดไม่ได้มีเรื่องราวตรงนี้ก็ย่อมหมายถึงว่าชีวิตของคุณนับจากนี้ไปคุณตัดสินใจแล้วความรักที่มันไม่ไม่มีความยุติธรรมหรือความรักที่ไม่เหมาะสมกันไม่คู่ควรกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่อยากจะไปเป็นส่วนเกินในใจของเขาคุณเลือกที่จะ move on คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะไม่เลือกแล้วคุณก็จะเลือกที่ว่าอะไรเดิมๆคุณจะไม่มีทางหวนกลับมาอีกต่อไปนะคะไม่มีทางย้อนกลับมาแล้วนะคะในความรู้สึกเดิมๆนะคะก็อย่างน้อยๆคุณยังโชคดีตรงที่ว่า คุณสามารถอะสามารถหันกลับมารักตัวเองได้สามารถหันกลับมารู้คุณค่าความเป็นคุณได้นะคะคุณสามารถกลับมาที่ว่าเรียกศักดิ์ศรีคุณคืนมาได้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็การไม่หวนอะไรกลับมาแบบเดิมอีกต่อไปนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูเขาคนนั้นของคุณนะคะ ของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง ความรักไปสลับตำแหน่งนะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ โอ้ ตัวเอง ชีวิตเขาเขามองแต่วันข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะ เรามองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาที่ว่าเขาตัดสินใจจบกับคุณน่ะ เขาไม่คิดมีคำตอบให้คุณด้วยซ้ำแล้วก็ไม่คิดมาเคลียร์ด้วยซ้ำหรือแม้แต่ว่าตัดสินใจจบปัญหาของเขาระหว่างคุณน่ะมันมากเกินละมันเลยเถิดละจนไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์นะคะปล่อยปัญหามันไปแบบนั้นดีกว่านะคะแล้วเอาตัวเองเอาตัวรอดดีกว่านะคะเอาตัวเองเอาตัวรอดไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยนะคะเขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้ นะคะมีคนอื่นที่ปกปิดปิดบังคุณในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะทำให้คุณรู้สึกได้แหละว่าโอเคก็ในเมื่อในเมื่อมันมีส่วนเกินเข้ามาระหว่างคุณกับเขาสองคนก็จบกัน นะคะแต่การจบกันตรงนี้มันบ่งบอกได้ว่าเขาค่อนข้างจะออกแนวเห็นแก่ตัวนะคะเอาแต่ได้ ว้าว ก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกมาว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะอะไรเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนนี่คือฝั่งเขาเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขากับคุณมันเนิ่นนานละคบกันมันเนิ่นนานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ความเนิ่นนานตรงนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นมันมีแต่ปัญหาสะสมก็สู้ แยกย้ายนะคะแยกย้ายตัวเขาเองก็น่าจะแยกย้ายไปมีคนอื่นแหละนะคะตรงนี้คนอื่นตรงในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนที่เขาปกปิดปิดบังคุณก็ได้ นั่นคือตัวเลือกของเขาแล้วก็นั่นคือทางเลือกของเขา นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาก็จะคิดจะหวนกลับมานะต่างคนนะคะเรื่องราวเดิมๆต่างๆนานานะคะระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติมันก็น่าจะเกิดการที่ว่า อ่า มันเป็นทางเดินแบบรูปตัววีน่ะนะคะไม่สามารถหวนคืนกลับมาจริงๆถึงแม้ว่าอ่ะต่อให้คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันก็เถอะเคยเป็นแฟนกันก็เถอะนะคะ แต่ในกรณีบางท่านก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ในลักษณะว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงบางท่านคุณอาจจะเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกของเขาหนึ่งในตัวเลือกของเขาหนึ่งในส่วนเกินของเขาก็ได้นะคะตรงนั้น โอเคค่ะนะคะ นี่ก็คือความในใจของเขานั่นเองความในใจของเขาเขาก็คิดว่าเสมอแหละว่าอ่ะสิ่งที่เขาเลือกแล้ววันข้างหน้าคือทางที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะมันคือโอกาสของเขามันคืออะไรที่ว่าเขาตั้งความหวังไว้นะคะตรงนี้ทีนี้ค่ะ มาดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้มของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ กลับมารักตัวเอง ดีกว่า นะคะเขาบอกว่าว่ากว่าจะหลุดพ้นมาได้เนี่ย คุณก็น่าจะใช้เวลาสักพักเลยแหละนะคะที่จะรักษาหัวใจของตัวเองอ่ะที่จะหาความทางออกให้กับตัวเองได้แต่คุณชาวกรกฎชีวิตของคุณคุณก็ไม่เคยหมดหวังชีวิตของคุณไม่เคยสิ้นหวังนะคะต่อให้เจ็บต่อให้แบบว่าที่ผ่านมานะคะพยายามอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆพยายามแบบว่ารักตัวเองเยอะๆพยายามแบบว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเองคุณก็ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะนี่คือการที่คุณไม่หมดหวังแต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณคุณอาจจะไปมุ่งหวังนะคะไปมุ่งหวังชีวิตในเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะแต่เรื่องของสภาวะหัวใจมันเหมือนว่าคุณโดน โดนทำร้ายจิตใจมาน่ะนะคะมันก็เลย ถ้าจะบอกว่าคุณจะเปิดใจเรื่องของความรักไหม คิดว่าแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเรื่องของความรักนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่าอขอพักใจเรื่องของความรักก่อนเถอะนะคะไปมุ่งหวังในเรื่องของความก้าวหน้าของตัวเองยังดีกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นรูปธรรมมากกว่าแล้วก็จับต้องได้มากกว่าโดยที่มีเรื่องราวในอดีตเรื่องราวของเขาอ่ะมันก็อาจจะเป็นแผลในใจคุณลึกๆแหละเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะทีนี้มาดูนะคะ ความลับ ความไม่ซื่อสัตย์ หรือ อืมถ้าจะบอก เอาง่ายๆก็คือเขาก็น่าจะมีคนอื่นน่ะที่เขาคิดว่า ถูกต้องสำหรับเขาหรือใช่สำหรับเขาหรือเป็นคนที่เขาคิดว่าคนนั้นน่ะชัวร์สำหรับเขา นะคะไม่ว่าคนนั้นจะมาทีหลังหรือมาก่อนคุณก็แล้วแต่นะคะแต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของหนึ่งอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะคะแนวโน้มวันข้างหน้าเขาก็รู้ตัวว่า สิ่งที่เขากระทำไปนั้นน่ะ อืมเขาน่าจะคิดเองว่าเขาคงตัดสินใจถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะคะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หรือเขาอาจจะมีคนเก่าของเขาหรือเขาอาจจะมีคนเดิมของเขาอยู่แล้วที่เขาปกปิดปิดบังคุณนะคะแต่ถ้าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มัน เขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันรู้สึกได้ว่า เขาสังเกตหรือเขาไตร่ตรองด้วยเหตุและผลต่างๆนานาว่าเขากับคุณคงไม่ได้เหมาะสมกันคงไม่ได้คู่ควรกันสังคมแตกต่างการใช้ชีวิตแตกต่างอะไรแตกต่างนะคะอืม มันก็เลยน่าจะอยู่ที่ว่าเลือกที่จะปล่อยคุณไปนะคะ ถ้าเป็นฝ่ายเขาเป็นผู้กระทำเนี่ย บอกได้เลยค่ะนะคะตั้งแต่สำรับ สำรับ สำรับแรกแล้วว่าออกจากแนวเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้เอาแต่ใจตัวเองนะคะเป็นคนทำผิดแล้วแซงทำเป็นผู้เสียสละอะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละค่ะนะคะนั่นคือตัวเขาแต่ถ้าจะบอกว่าสิ่งที่เขามุ่งหวังในอนาคต เขาก็อาจจะมุ่งหวังการกลับไปหาคนเดิมของเขาหรือคนที่เขาเคยติดต่อพูดคุยที่ปกปิดปิดบังคุณก็ได้นะคะตรงนั้นโดยที่เรื่องราวระหว่างคุณเขาไม่รับรู้ไม่สนใจนะคะไม่รู้ไม่ชี้เลือกเดินออกไปเลยเงียบๆง่ายๆนะคะจบแบบจบแบบจบเลยนะคะไม่ต้องมา เอ่อมี เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่ง เคลียร์อะไรใดๆหรือเคลียร์ไม่ลงตัวก็ได้แต่ส่วนสำหรับท่านที่ เคยอยู่ร่วมกันแบบมีมีนิตินัยนะคะก็ย่อมหมายถึงว่าถ้าเขาจะติดต่อหาคุณหรือพูดคุยกับคุณก็ย่อมหมายถึงว่ามันจะต้องมีการเคลียร์เคลียร์เพื่อสะสางบางสิ่งบางอย่างธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า บทสรุปของชาวกรกฎค่ะ โอ้โหไพ่ทำไมมันฟ้องมาจังเลย ความรักที่มันต้องมานั่งระแวงความรักที่มันจะต้องมานั่งปกปิดปิดบังสถานะตัวเอง นะคะหรือความรักที่คุณไม่ได้ปิดบังสถานะตัวเองแต่คุณไประแวงเขาว่าเขาซุกกุ๊กซุกกิ๊กอะไรเนี่ยหรือความรักที่มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันต้องอึดมันอึดอัดนะมันอึดอัดแล้วมันไม่มีทางออกนะคะผลสุดสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่เอาละกลับมารักตัวเองแล้วไม่มอบค่าให้เขาละไม่ให้ค่าเขาละนะคะบางท่านเคยดูแล support กันและกันด้วยเคยดูแลเอาใจใส่กันและกันด้วยนะคะแต่ผลสุดสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขา หยิบยื่นให้คุณเนี่ย มันคือ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ มันคือ ทำให้คุณ นะคะมีแต่อารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจไม่มีอะไรดีขึ้นเลยการตัดจบการหาทางออกด้วยตัวเองคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะการเลือกปล่อยวางการเลือกกลับมารักตัวเองแล้วการเลือก เป้าหมายของตัวเองความสำเร็จของตัวเองนะคะในหน้าที่การงาน นะคะตรงนี้นี่คือเอ่อ คนที่มีประเด็นของชาวกรกฎนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดช่วงนี้นะคะ คนโสดช่วงนี้จะมีใครเข้ามาบ้างไหม ในหลายๆท่าน คนโสดในหลายๆท่านยังรู้สึกว่าคุณยังคิดถึงคนเดิมๆอยู่นะคะ ในบางท่านยังเสียดายเวลาที่เคยผูกพันกันมาอยู่เลย ยังคิดว่าเขาคือคนที่ เอ่อคุณเลือกแล้วอะอะไรประมาณแบบนั้นสเปคของคุณแล้วนะคะยังคิดถึงอยู่นั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอืม จะหลุดพ้นก็หลุดพ้นไม่ได้สักทีนะคะนี่คือชาวโสดกรกฎ โอเค แต่ในบางคนที่โสดมานะคะต้องบอกก่อนว่าในบางคนที่โสดมาบางคนเนี่ยอย่างเช่นที่บอกตั้งแต่แรกอาจจะมีธุรกรรมร่วมกันนะคะ อาจจะยังต้องมาเคลียร์ธุรกรรมเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นนิติกรรมนะคะบางท่านของชาวโสด ส่วนใครโสดสนิทเลยนะคะ โสดสนิทจริงๆเขาบอกว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าสิ่งที่คุณตั้งความหวัง ถ้าจะเป็นคู่ขอแบบสเปค อืมนะคะขอแบบตรงปกของคุณนะคะขอแบบไม่ใช่ตรงปกอย่างเดียวด้วยนะคะหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ต้องดูดีดูมีความมั่นคงสามารถดูแลชีวิตของคุณได้นะคะและเร็ววันนี้ค่ะชาวโสดกรกฎเขาก็บอกมาว่าจริงๆแล้วคุณน่าจะมีใครเริ่มนะคะเริ่มเป็นมิตรภาพใหม่ๆที่เข้าหาคุณคุณอาจจะมีเรื่องราวของการกำลังศึกษาดูใจใครอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้หรือกำลังพูดคุยกับใครอยู่ก็ได้แต่ตรงนี้ก็ฟ้องมาว่าอาจจะเป็นคนใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยทำงานใหม่ๆนะคะเพื่อนรุ่นพี่อะไรประมาณแบบนั้นน่ะคุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งกำลังเข้ามาลองพูดคุยกันหรือคุณอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ว่าเริ่มชอบพอก็ได้นะคะตรงนั้นมีค่ะมีความมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นมิตรภาพครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะ โอเค เขาคนนั้นเหรอ ถ้าเป็นคนที่เคยห่างเหินห่างหายหายหน้าหายตาไปแล้วอาจจะเป็นคนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยแอบชอบก็ได้นะคะหรือครั้งหนึ่งเขาเคยแอบชอบคุณก็ได้นะคะคนคนนี้ โอเค แต่การ แต่การ คบกันเที่ยวนี้นะคะต้องบอกไว้นิดนึงว่าหนึ่งการคบกันมันเป็นการคบกันแบบค่อยๆดูใจกันไปนะคะอาอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะชัดเจนนะคะหรือคบหากันแต่ให้อิสระต่อกันตรงที่ว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็ต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์เลือกได้อะไรประมาณแบบนั้นนะคะ เป็นคนเดิมใครไม่ทราบได้น่ะนะคะที่ที่คุณเคยแอบชอบหรือเขาเคยแอบชอบคุณก็ได้นะคะเป็นคนเดิมจริงๆค่ะนะคะ มีการ เขาเรียกว่าอะไรมีการกลับมา อ่าลอง ลองคุยคุยกันดูนะคะต้องบอกก่อนว่ามีการกลับมาลองคุยคุยกันดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าถ้า เขาเรียกว่าถ้า คนคนนั้นนะคะ คุยไปคุยมาแล้วถ้าไม่ถูกใจคุณจริงๆนะคะหรือหรือว่าไม่ตรงปกของคุณจริงๆเราก็คิดว่าคุณก็สามารถที่จะ อืม สามารถที่จะปฏิเสธในวันข้างหน้าได้นะนี่คือการคบหากันนี่คือการคุยกันแบบให้อิสระต่อกันถ้ามันไม่ใช่กันจริงก็โอเคไม่เป็นไรไม่เสียหายก็ เป็นมิตรภาพไปก็แล้วกันเป็นเพื่อนกันไปก็แล้วกันอะไรประมาณแบบนั้นนะคะโอเคค่ะแต่อย่างน้อยๆเขาบอกมาว่าชาวกรกฎคะถึงเวลาแล้วนะคะถึงเวลาคุณต้องลองเปิดใจดูนะคะลองคบหาดูใจกันดูบางครั้งบางคราวสเปคอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเนี่ยก็สเปคอย่างเดียวก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะลองดูเปิดใจสักครั้งนะคะคุยคุยแล้วก็ดูดูเอาดูกันไปเรื่อยๆดูจนกว่าคุณจะแน่ใจว่า คนเนี้ย ดูแลชีวิตของคุณได้ไหมสามารถฝากฝังชีวิตได้ไหม นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าการดูดูครั้งนี้อ่าคุณอาจจะดูดูในลักษณะที่ว่าเอ๊ะเขาจะแอบมีคนอื่นลับหลังคุณหรือเปล่าไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ โอเคแต่บางคนเท่านั้นแหละรู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงอะ บางคนเท่านั้นที่รู้สึกว่า ใจของตัวเองมันเหมือนกับจะไม่ยอมเปิดให้ได้พยายามแล้วอ่ะ พยายามคุยแล้วนะคะพยายามคุยกับคนใหม่ๆอะไรละนะคะคนใหม่ในที่นี้ก็อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยรู้จักนะคะอืมแต่ใจของคุณเหมือนกับว่าคุณพยายามแล้วคุณมันไม่เปิดอ่ะ โอเคอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะเลือกตัดสินใจแบบไหนแต่เรามองว่าถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่าอืมก็ไม่เป็นไรนะก็คุยกันไปแบบนี้แหละนะคะเป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ดีแล้วนะคะเพราะตอนนี้รู้สึกได้ว่า ยังไม่พร้อมด้วยนะคะนี่ก็คือประเด็นของชาวกรกฎนะคะคนโสดนะคะ คนโสดมีค่ะมีคนเก่าเข้ามามีคนที่เคยแอบชอบกันอยู่ไม่รู้ใครแอบชอบใครนะคะเข้ามานะคะ เขาบอกมาว่าตอนนี้ นะคะตอนนี้ชีวิตของชาวกรกฎเนี่ยตัวตนของคุณเองคุณก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกในเรื่องของความรักอนาคต นะคะเพราะว่า อืม คุณอาจจะเคยเจอปัญหาชีวิตมาก่อนนะคะ และเป้าหมายสิ่งสำคัญตอนนี้ของคุณก็คือหนึ่งในเรื่องของ ขอความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของตัวเองด้วยเรื่องของความรักบางครั้งบางคราวก็ แทบดีกว่าในบางคนแทบจะแทบไม่อยากจะเปิดใจซะด้วยซ้ำนะคะอะไรประมาณแบบนั้นแต่เขาก็บอกว่าคุณลองลองดูอย่าอคติลองเปิดใจลองเรียนรู้นะคะอ่าความรักมันคือสิ่งสวยงามเสมอและการเปิดใจมันก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าคุณจะ ลองนะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวคนโสดของชาวกรกฎนะคะก็ชาวกรกฎก็ขออวยพรนะคะท่านใดที่โสดสนิทจริงๆก็ขอให้พบรักที่ดีงามนะคะความรัก ค่อยๆศึกษาดูใจกันไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายไปไหนนะคะตรงนี้คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะไว้ติดตามคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ